เอาไป
อ่า
เดี๋ยวนะ โอเคหนึ่งสอง
ชอบ
ชับ โอ้โห
จับมันเลย
อ่า อ่าฉับเลยหนึ่งสองโอ้
เอ้ ย มันเสียวหัวยังไงไม่รู้
นี่ค่ะ
นั่นแหละนั่นแหละตัดเลยอ่า
โอ้ เอาอีกลูกนึงด้วยครับผลใหญ่ด้วย
ลูกหนึ่งลูกนี้
เดี๋ยวเราเอาไปให้อาม่ากันเนาะ แล้วไปแบ่งไปให้อาย่าด้วย
เออ
อืม
เออ
อันนี้อันนี้ไหม อ่าตัดน่าจะถึงนะ
มะนาวเกือบจะหมดต้นเนาะ
ต้องตัดให้หมดเลยค่ะ เพราะมันโตมากแล้ว
อ๋อ
เออมันก้านเล็กๆนั่นแหละ
อืม
เออ เอาหมดเลยเหรอ
นี่มะนาวจากบ้านแล้วนะคะ เอาหมดเลยค่ะ เพราะว่ามันเหลืองหมดแล้วอะป๊า ทานทานพี่ดิน อันนี้อะครับโอ้ยแปดสี่
มันมีหนึ่งสองสามสี่
เยอะมาก
อืม
มีอีกไหมคะดิน
มี
ตรงไหนคะ
เดี๋ยวดูไกลๆก่อน
อืม
รองเท้าหลุด
<laughs> อ่ะฮะ
ไม่ตั้งมือดิน
อ๋อ ไหนคะโหป๊าป๊าใหญ่จริงๆจะออกมายังไงอะสองลูกเนี่ย
ไหน
เนี่ย
มีอีกมีหนึ่งลูกมีหนึ่งลูกกับอีกลูกหนึ่ง
นี่เหรอ
สองลูกเลยค่ะ เออเฮ้อดินไปรับหน่อยครับ
จริงครับ
ถึงไหม โอเค
เอ้ยอีกนิดนึงอีกข้างนึง
เออ เออ เออรับหน่อยลูกเอ้ย
โอเค
โอเค เก่งมาก เอาอีกไหมครับ
อืม พอแล้วได้นะครับ
โอเคได้ครับพ่อ
เอาไปทำน้ำ น้ำเลมอนกับน้ำมะนาว
โอเค เดี๋ยวทำน้ำเลมอนกันนะมะนาว
จะได้เปรี้ยวปี๊ด
มีเลมอนด้วยนะคะ บ๊ายบาย